สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TalelinkStory กันอีกแล้วนะครับ และวันนี้เราก็กลับมาต่อกันในภาคที่ สี่ กับ ห้า กับการสรุปเรื่องราวของเกมผีสุดสยองอย่าง Fatal Frame ที่เรียกได้ว่าหลายคนลงความเห็นว่าเกมนี้มีความซับซ้อนซ่อนเงื่อน ชนิดแทบไม่รู้เรื่องกันเลยทีเดียว ผมก็เลยอยากจะพิสูจน์ว่ามันจริงไหม คำตอบก็คือ จริงครับ ซับซ้อนจนผมแทบจะนั่งปวดหัวกันเลยทีเดียว แต่เพื่อคุณผู้ชม ผมจึงได้สรุปเรื่องราวในรูปแบบของตัวเอง เพื่อให้เข้าใจกันง่ายๆ มาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันแล้วครับ โดยถ้าหากเนื้อหามีส่วนไหนที่ขาดตกหรือผิดไป ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เอาละครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปชมสรุปเรื่องราวของเกม Fatal Frame ทั้งภาคที่ สี่ และภาคที่ ห้า กันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวก่อนเหตุการณ์ Fatal Frame ภาคที่ สี่ ก่อนอื่น ผมจะต้องขอเล่าเรื่องราวย้อนกลับไปของเหตุการณ์ในอดีตก่อนนะครับ ซึ่งเรื่องราวจะเริ่มต้นขึ้นที่เกาะแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของเกาะฮอนชู ที่มีชื่อว่าเกาะโรเกสึ ในตอนนั้นผู้คนทั้งหลายมักจะเกิดโรคประหลาดบางอย่าง ที่ไม่สามารถรักษาให้หายได้ นั่นก็คือโรคจันทรา ซึ่งเป็นโรคที่มีความทับซ้อนระหว่างโลกมนุษย์ และโลกของวิญญาณ โดยคนที่เป็นโรคนี้จะได้ยินเสียงของวิญญาณคนตาย และถูกดึงพลังชีวิตออกไปเรื่อยๆ ใบหน้าของพวกเขาจะบิดเบี้ยวลง จนกว่าจะเข้าสู่ความผลิบานในขั้นตอนสุดท้าย แต่ถึงอย่างนั้นการก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาผลิบานนั้นยากมาก เนื่องจากผู้คนมักจะตายก่อนที่จะได้เกิดช่วงเวลาแบบนี้ ผู้คนในเกาะต่างหวาดกลัวโรคนี้กันอย่างมาก จนถึงขั้นหาทางยับยั้งให้ได้ นั่นก็คือการสร้างพิธีกรรมอย่างหนึ่งที่เรียกว่า พิธีกรรมคิไรโก เป็นพิธีกรรมที่จะต้องบวงสรวง เพื่อส่งวิญญาณคนตายในเกาะให้ไปสู่โลกหน้าในช่วงจันทรคราส เมื่อทำเสร็จ อาการของโรคจันทราก็จะทุเลาลงไป กลายเป็นในทุกๆสิบปีก็จะเกิดพิธีกรรมแบบนี้อยู่ตลอดครับ ซาคุยะ หญิงสาวที่ป่วยเป็นโรคจันทราจนต้องเข้ารักษาที่โรงพยาบาลมาตลอด ทำให้ชิเคโตะ ผอ.ของโรงพยาบาล และเป็นพ่อของเธอ ต้องการหาทางรักษาเธอในช่วงจันทรคราส โดยร่วมมือกับลูกชายคนโตชื่อว่าโย ในการลักพาตัวเด็กหญิงจำนวน ห้า คน เพื่อมาเป็นคนประกอบพิธีกรรม บรรเลงเพลงซึกิโมริ หรือที่เรียกกันว่าคานาเดะ และโซยะ ผู้ประดิษฐ์หน้ากากในพิธีกรรม ส่วนซาคุยะก็ได้ถูกรับเลือกเป็นอุสุวะ คนระบำบวงสรวงนั่นเอง พิธีกรรมได้ดำเนินไปอย่างเรียบง่าย แต่ถึงอย่างนั้นก็ได้เกิดความผิดพลาดขึ้น ทำให้หน้ากากแตกออก และซาคุยะก็เกิดอาการโคม่า ส่วนเด็กสาวทั้งห้าเกิดสูญเสียความทรงจำจากผลสะท้อนของพิธีกรรม ทำให้พวกเธอจำอะไรไม่ได้ตั้งแต่นั้นมา หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ผิดพลาด เนื่องจากพิธีกรรมคิไรโกนั้นมันรุนแรงและน่ากลัวเกินไป ผู้คนมากมายจึงหาทางแก้ไขด้วยการจัดงานระบำที่ชื่อว่าคังุระแทน เพื่อบรรเทาความทุกข์ทรมานของวิญญาณ และผู้คนที่ป่วยเป็นโรคจันทรา โดยหลังจากนั้นก็กลายมาเป็นเทศกาลในเกาะตั้งแต่นั้นครับ Fatal Frame ภาคที่ สี่ สิบ ปีต่อมา รุกะ หญิงสาวที่เคยประกอบพิธีกรรมได้ออกมาใช้ชีวิตในเมือง กับผู้เป็นแม่ที่ชื่อไซยากะ เธอรู้สึกคุ้นเคยกับความทรงจำอันแปลกประหลาด และอยากจะค้นหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น เธอได้ติดต่อหามิซากิ มาโดกะ มาริเอะ โทโมเอะ หญิงสาวสี่คนที่เคยร่วมพิธีกรรมด้วยกันมาตลอด จนวันหนึ่งที่มาริเอะกับโทโมเอะได้เข้าไปยังเกาะโรเคสึและได้ตายลงอย่างเป็นปริศนาทำให้มิซากิกับมาโดกะตามไปสืบหาความจริงด้วย สุดท้ายมาโดกะได้ถูกซากุยะฆ่าตาย และกลายเป็นวิญญาณบิดเบี้ยว ส่วนมิซากิได้ค้นพบความทรงจำว่าเธอสนิทกับซากุยะ ซึ่งซากุยะได้ทำตุ๊กตาเด็กหญิงเอาไว้ เป็นเพื่อนที่ชื่อว่ามิยะ และมิยะนั่นเองที่เป็นสิ่งตัวแทนในร่างของเธอ จนกลายเป็นเด็กหญิงสีดำ ชักนำให้มิซากิกลับมาที่เกาะแห่งนี้ ก่อนจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยด้วยฝีมือของซากุยะ นั่นจึงเป็นสิ่งสุดท้ายที่ทำให้รูกะตัดสินใจออกเดินทางไปยังเกาะที่เป็นบ้านเกิดของเธอ ก่อนจะเจอเข้ากับกล้องถ่ายรูปที่สามารถผนึกวิญญาณเล่ร่อนได้ และได้สู้กับวิญญาณของมาโดกะที่บิดเบี้ยวไปแล้ว อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นกันครับ รูกะหลบหนีและต่อสู้กับวิญญาณร้ายมากมาย พร้อมกับรวบรวมเศษชิ้นส่วนหน้ากากที่มารู้ทีหลังว่าพ่อของเธอเป็นคนสร้างขึ้นมา นั่นก็คือโซยะ คนที่ร่วมมือกับผอ.โรงพยาบาล และโย ให้เกิดพิธีกรรมที่ผิดพลาดขึ้นนั่นเอง รูกะพบเส้นทางใต้ดินที่เชื่อมต่อไปยังโรงพยาบาล ในตอนนั้นเธอจำเรื่องราวในตอนเด็กได้ว่า เธอถูกจับตัวมาเป็นคนประกอบพิธีกรรม และสูญเสียความทรงจำไปจากความผิดพลาด แต่ถึงกระนั้นคนที่เจ็บปวดมากที่สุดก็คือซากุยะ คนที่เป็นอุซึวะและบาดเจ็บในพิธี เธอได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งในช่วงสองปีให้หลัง หลังจากนั้นเธอก็มีใบหน้าที่บิดเบี้ยว เนื่องจากว่าการผลิบานของโรคจันทราได้ตื่นขึ้น ทำให้ผู้ที่พบเห็นใบหน้าของซากุยะต้องตายลงด้วยอาการแปลกๆ นั่นก็คือการเอามือปิดหน้า จากนั้นผู้คนมากมายก็ได้ทยอยตายอย่างกระทันหัน จนซากุยะตายลงจากโรคจันทรา และกลายเป็นวิญญาณร้ายไป เมื่อเห็นท่าจะไม่ดี โซจิโร่ คิริชิมะ นักสืบที่ตามสืบเรื่องราวนี้อยู่แล้ว จึงแนะนำให้ไซยากะ พารุกะลูกสาวของเธอหนีออกไปจากเกาะซะ ส่วนเขาที่พบเบาะแสว่าโย เป็นคนลักพาตัวเด็กทั้งห้า จึงรีบตามไปคิดบัญชี และหาทางสยบซากุยะให้ได้ ก่อนที่จะมีคนตายไปมากกว่านี้ แต่ทว่าโจชิโร่ได้พลาดท่าตกโรงพยาบาลตายไปพร้อมกับโยซะก่อน รูกะเมื่อได้รู้ความจริงทั้งหมด จึงได้รีบตรงไปยังประภาคาร เพื่อแก้ไขพิธีกรรมที่กำลังจะเกิดในวันจันทรคราสซะ โดยการบรรเลงเพลงซึคิโมริ เพื่อส่งวิญญาณทุกดวงให้ไปสู่สุคติ แต่ซาคุยะก็มาขัดขวางเขา ทำให้เกิดการต่อสู้กันซะก่อน โดยฉากจบที่ควรจะเป็นก็คือ รูกะจะเล่นเพลงซึคิโมริ ทำให้โจชิโร่ปรากฏตัวออกมา และนำหน้ากากที่รูกะรวบรวมไปใส่ไว้บนหน้าของซาคุยะซะ ก่อนที่ทุกอย่างจะสงบลง และดวงวิญญาณก็ได้ไปสู่สุคติตามภพภูมิของตนทั้งหมดครับ เรื่องราวก่อนเหตุการณ์ภาคที่ห้า เรื่องราวเริ่มต้นด้วยพิธีกรรม ณ หมู่บ้านบนภูเขาฮิคามิในอดีต มันมีชื่อว่าพิธีกรรมเสามนุษย์ โดยจะให้หญิงสาวพรหมจรรย์ที่มีพลังวิญญาณแก่กล้า มาเป็นร่างทรงสถิตไว้ในกล่องที่เก็บของเหลวสีดำเอาไว้ หรือที่เรียกว่าโยมิ เพื่อแบกรับความทุกข์ทรมานของโลกคนเป็น และยับยั้งไม่ให้โยมิออกมาด้วย นอกจากนั้น ก็ยังมีการทำพิธีกรรมอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คืองานแต่งวิญญาณ เพื่อเสริมความแกร่งของวิญญาณหญิงสาวในการสถิตโยมิด้วย โดยจะให้ชายหนุ่มมาเข้าพิธีแต่งงานกับวิญญาณสาวร่างทรง ซึ่งหากพิธีกรรมสำเร็จลุล่วง วิญญาณของชายหนุ่มจะเข้าไปสถิตคู่กับหญิงสาวในกล่องเก็บโยมิ จนกว่าร่างจะสูญสลาย แต่ถ้าพิธีล้มเหลว ร่างของชายหนุ่มก็จะถูกฆ่าตายในทันที และวิญญาณของร่างทรงสาวก็จะกลับไปสู่กล่องเก็บโยมิอย่างโดดเดี่ยว เพื่อรอวันหาคู่ในพิธีต่อไป โอเซคุโรซาวะหญิงสาวผู้เคยมีประสบการณ์เฉียดตายมาแล้วทำให้เธอมีพลังวิญญาณสูงมาก จนเธอได้รับเลือกให้ทำหน้าที่เป็นคนส่งในการสถิตกล่องโยมิ แต่ทว่าเธอได้ตกหลุมรักเข้ากับคุนิฮิโกะอาโซ ชายหนุ่มที่ถูกเรียกมาและถ่ายรูปเธอเก็บเอาไว้ก่อนทำพิธี ทั้งคู่ต่างรับรู้ในความรู้สึก แต่ไม่กล้าแสดงออกต่อกัน โดยในเวลาไล่เลี่ยกันนั้น เคียวโซคุรุรุกิ ชายคนหนึ่งได้ออกไล่ฆ่าร่างทรงจนตายไปจำนวนมากทำให้โอเซรับรู้ได้ถึงความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมาน จนเกิดความลังเลเข้า นั่นจึงกลายเป็นความผิดพลาดในพิธีกรรม ที่ทำให้โยมิไหลทะลักออกมา และก่อให้เกิดเป็นคำสาปบนภูเขาฮิคามิตั้งแต่นั้น Fatal Frame ภาคที่ ห้า ฮิโซกะคุโรซาวะที่เปิดร้านขายของโบราณ และเป็นหมอดูตามหาของด้วย ได้รับการติดต่อจากเรนที่ฝันเห็นหญิงสาวประหลาด ให้ช่วยหาอัลบั้มอันหนึ่งให้หน่อย เธอจึงพายูริโคซุคาตะ หญิงสาวที่ทำงานในร้าน ซึ่งมีความสามารถในการอ่านเงาหรือสัมผัสวิญญาณได้ ให้ไปด้วย ยูริได้พบเข้ากับอัลบั้มและต่อสู้กับวิญญาณมากมาย กว่าจะได้อัลบั้มนั้นมาทำให้ฮิโซกะเริ่มไม่ค่อยอยากจะให้ยูริเข้ามาเสี่ยงในงานของเธอตั้งแต่นั้น วันต่อมา ฟูยุฮิ ฮิมิโนะ หญิงสาวคนหนึ่ง ได้มาขอให้ฮิโซกะช่วยตามหาฮารุกะโมโมเสะเพื่อนของเธอที่ภูเขาฮิคามิให้หน่อย แต่ฮิโซกะไม่อยู่ ยูริจึงจำใจต้องตามไปแทน เนื่องจากว่าฟูยุฮิ ฮิมิโนะใจร้อนและตัดสินใจจะมุ่งหน้าไปคนเดียว ยูริจึงต้องตามไปด้วยความเป็นห่วง เมื่อมาถึงยูริพบกล้องของฮิโซกะตกอยู่ และฟูยุฮิก็ได้เกิดอาการเสียสติ ปาดคอตัวเองต่อหน้ายูริ กลายเป็นวิญญาณอาฆาตที่ยูริต้องต่อสู้ด้วยยูริออกตามหาฮารุกะและฮิโซกะกลับคืนมา เพื่อชดเชยที่สูญเสียฟูยุฮิที่ฆ่าตัวตายไป เธอใช้พลังของเธอสัมผัสกับกล้องจนมองเห็นว่าฮิโซกะได้ถูกวิญญาณตนหนึ่งจับตัว เธอค้นหาไปเรื่อยๆจนเจอฮารุกะ และพาตัวกลับมาพักที่ร้าน ก่อนที่ฮารุกะจะถูกวิญญาณของฟูยุฮิชักนำให้ออกไป และหายสาบสูญในที่สุดครับ ยูริเมื่อเห็นเหตุการณ์เช่นนั้น จึงมุ่งหน้ามายังภูเขาฮิคามิอีกครั้ง แต่ก็ไม่พบเจอฮารุกะอีกเลย เธอพบเจอกับมิอุ หญิงสาวปริศนาคนหนึ่งแทน มิอุมีความสามารถในการอ่านเงาได้เหมือนกับยูริ เธอเล่าว่าเธอถูกแม่ทิ้งไปตั้งแต่อายุสามขวบ ก่อนจะมาพบเบาะแสในเวลาไม่นาน ว่าแม่ของเธอนั้นอยู่ที่ภูเขาฮิคามิ เธอจึงมาที่นี่ ก่อนจะถูกวิญญาณร้ายและผีสาว จับตัวมาขังไว้ในกล่องโยมิ จนยูริมาช่วยในที่สุด เวลาต่อมายูริถูกวิญญาณชักจูงให้กลับมาที่ภูเขาฮิคามิอีกครั้งโดยมีมิอุตามมาด้วยจนพวกเธอได้เจอกับตัวการในเรื่องนี้นั่นก็คือผีสาวในชุดแต่งงานสีดำหรือโอเซนั่นเองสุดท้ายยูริก็หนีได้ทันและเข้าไปช่วยฮิโซกะได้สำเร็จก่อนจะพาตัวกลับมาอย่างปลอดภัยและรู้อีกด้วยว่าผีสาวในชุดแต่งงานสีดำนั้นมีชื่อว่าโอเซคุโรซาวะส่วนมิอุที่ไปยังภูเขาฮิคามิด้วยก็ได้รู้เบาะแสของแม่เธอซึ่งแม่ของเธอนั้นก็คือมิกุนางเอกจากภาคที่หนึ่งนั่นเองโดยเธอได้หลงรักพี่ชายของตัวเองนั่นก็คือมาฟุยุจนในภาคสามนั้นเธอได้ถูกดึงเข้าไปสู่ห้วงที่มาฟุยุอยู่ก่อนจะวิ่งตามไปและรักกันจนมิกุตั้งท้องซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่ออย่างมากมิกุด้วยความสับสนจึงทิ้งมิอุเอาไว้และได้ยินว่าที่ภูเขาฮิคามินั้นมีพิธีกรรมเสาวิญญาณอยู่เธอจึงเลือกเข้าพิธีแต่งงานเพราะอยากจะให้วิญญาณของมาฟุยุมาอยู่กับเธอและหลับไหลอยู่ในกล่องโยมิด้วยกันไปตลอดกาลแต่สุดท้ายมิอุผู้เป็นลูกก็ได้มาเปิดออกซะก่อนและพากลับมายังร้านจนมิกุที่ทนความปรารถนาไม่ไหวจึงกลับไปที่ภูเขาอีกครั้งก่อนจะนำพาไปสู่ฉากจบสองแบบนั่นก็คือตอนที่มิกุกลับไปที่ภูเขาทั้งหมดเป็นแค่ความฝันมิอุกับมิคุได้นอนอยู่ด้วยกันและก็จบกันไปครับส่วนอีกฉากก็คือการล่ำลากันระหว่างสองแม่ลูกกลายเป็นมิอุเข้าใจผู้เป็นแม่และเลือกที่จะอยู่อย่างโดดเดี่ยวก่อนที่มิกุจะสลายหายไปครับ หลังจากที่ฮิโซกะรอดกลับมาได้แล้วปรากฏว่าวิญญาณในภูเขาเริ่มทะลักเข้ามายังโลกมนุษย์มากขึ้นและเข้าจู่โจมพวกเธอในร้านเรนที่เข้ามาช่วยได้ทันจึงใช้กล้องกำจัดวิญญาณขจัดพวกมันออกไปจนแทบจะต้านเอาไว้ไม่อยู่เรนได้รู้สาเหตุว่านั่นเป็นเพราะเสามนุษย์คนล่าสุดกำลังจะสลายไปจนหมดแล้วทำให้เกิดสุริยะทมิฬขึ้นส่งผลทำให้โยมิไหลทะลักออกมาพร้อมกับวิญญาณอาฆาตมากมายยูริเมื่อเห็นดังนั้นจึงตัดสินใจไปที่ภูเขาเพื่อจบเรื่องคนเดียวโดยจะเป็นการจบเรื่องราวทั้งดีและไม่ดีโดยด้านดีก็คือยูริเข้ากอดและรับรู้ความรู้สึกของโอเซจนทำให้โอเซคืนสติขึ้นมาได้และเลือกที่จะกลับไปผนึกโยมิต่อไปส่วนด้านร้ายก็คือโอเซชักชวนให้ยูริเข้ามาร่วมกันสถิตโยมิคู่กับเธอเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดด้วยกันซึ่งยูริที่เข้าใจความรู้สึกก็ตอบรับแต่โดยดีทำให้ฮิโซกะที่มาพบเข้าทีหลังเสียใจเป็นอย่างมาก ในส่วนเนื้อเรื่องของเรนที่ขอให้ฮิโซกะไปตามหาอัลบั้มเขาก็ได้พบกับภาพของโอเซคุโรซาวะที่ชักนำให้เขาไปยังภูเขาฮิคามิเพื่อตามหาอะไรบางอย่างโดยหลังจากเกิดเหตุการณ์สุริยะทมิฬเขาก็ได้เข้าไปยังภูเขาอีกครั้งและได้รู้ว่าความฝันถึงหญิงสาวปริศนานั้นก็คือชิราฮิคุโดยเรนนั้นก็คือคุนิฮิโกะอาโซในร่างเด็กซึ่งเป็นในชาติก่อนหรือไม่ก็เป็นร่างของบรรพบุรุษครับอันนี้ไม่แน่ใจนะซึ่งเขาได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับชิราฮิคุทำให้เรนต้องเลือกระหว่างชิราฮิคุกับโอเซที่คุนิฮิโกะในตอนโตตกหลุมรักกลายเป็นว่าเรนจะต้องมาซวยกับการกระทำของคนที่ชื่อคุนิฮิโกะเพราะเขาดันหน้าตาคล้ายกันซึ่งแต่ละคนก็จะมีฉากจบทั้งสองแบบด้วยกันอีกด้วยโดยแบบแรกของชิราฮิคุนั้นเรนได้ตามมาจนถึงกล่องโยมิที่มีร่างของชิราฮิคุอยู่ด้วยก่อนจะถูกวิญญาณของเธอชักพามาให้อยู่ด้วยกันจนเกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้นสุดท้ายชิราฮิคุก็ได้ปล่อยเขาไปเนื่องจากว่าร่างกายของเรนไม่สามารถอยู่กับเธอได้ตลอดกาล แบบที่สองก็คือในห้วงในอดีตชิราฮิคุเลือกที่จะให้คุนิฮิโกะเลือกที่จะลืมเธอไปซะกลายเป็นการจบความสัมพันธ์ที่เสมือนไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ส่วนของโอเซเลนได้เข้ามาพบเจอกับโอเซในร่างชุดดำและถามว่าพร้อมจะอยู่ด้วยกันไปตลอดกาลหรือไม่แต่เรนในตอนนั้นไม่ได้เหลือเยื่อใยเหมือนในชาติก่อนหรือเหมือนกับคุนิฮิโกะโอเซจึงขอให้เขาถ่ายรูปเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะหายตัวไปครับ อีกแบบหนึ่งก็คือเลนตัดสินใจอยู่ร่วมกันกับโอเซและพร้อมจะสูญสลายไปในกล่องโยมิทำให้โอเซดีใจมากแต่เธอเพียงต้องการรอให้เลนหรือคุนิฮิโกะบอกความรู้สึกที่มีกับเธอเท่านั้นและอยากใช้ชีวิตร่วมกันมากกว่าทำให้เธอซาบซึ้งและสูญสลายไปต่อหน้าเรนด้วยความสวยงามครับ และก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของเกมสุดน่ากลัวอย่าง Fatal Frame ทั้ง ห้า ภาคเป็นยังไงกันบ้างครับหากใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็ขออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปอีกนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกโปรดติดตามชมกันได้ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่าคลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ